How are you feeling, Satita?
Feeling good. We're going to sleep.
สวัสดีค่ะทุกๆคนในคลิปนี้พี่มิจะมาพูดมาเล่าแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการนอนในหน้าที่ของ แอร์โฮสเตส ค่ะ จะว่าไปแล้วนี่คือหนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนขอพี่มิมาตั้งแต่ที่ตอนที่พี่มิยังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ผิดกฎระเบียบของสายการบินนะคะ เรายังอยู่ในหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะออกมาพูดเรื่องนี้ได้ ตอนนี้พี่มิลาออกมาแล้วนะคะ พิจารณาดูข้อมูลอะไรที่เราสามารถนำมาเปิดเผยนำมาบอกเล่าได้ พี่มิก็สรุปแล้วก็จะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ พี่มิต้องขอบอกก่อนนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะ เพราะว่าถ้าเราไปเปิดดู YouTube ของช่องคนไทยเองหรือว่าช่องต่างชาติ เขาก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ความลับที่ไม่สามารถนำมาเปิดเผยได้นั่นก็คือรหัสเปิดประตูที่พักของลูกเรือค่ะ ยังไงในส่วนของรหัสพี่มีก็จะข้ามไปเลยละกันนะคะ มาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะพูดคุยกันนะ นั่นก็คือเกี่ยวกับที่นอนของ แอร์สจ๊วต นะคะ ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Crew Rest Compartment ถึงแม้ชื่อมันจะเป็นที่นอนของลูกเรือ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปนอนทุกเที่ยวบินนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่จะขึ้นไปพักผ่อนแบบนี้ก็จะต้องทำเที่ยวบินยาวๆ อย่างเช่น บินไปอเมริกาไปออสเตรเลียไปนิวซีแลนด์นะคะ ใช้เวลาบนเที่ยวบินก็คือ สิบ ชั่วโมงกว่าๆขึ้นไปนะคะ แต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ทำเที่ยวบินแบบ turnaround หลายๆเที่ยวบินนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเที่ยวบินแบบ แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง แต่พอรวมเวลาไปกลับแล้วเนี่ยมันยาวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยวบินแบบนี้ช่วงเวลาโควิดนะที่พี่มีปฏิบัติหน้าที่ก็มีหลายเที่ยวบินเลยค่ะที่เป็น turnaround แล้วก็ลูกเรือได้ขึ้นไปพักนอนหลับระหว่างเที่ยวบิน หากถามว่าผู้โดยสารจะขึ้นไปนอนบนที่นอนของลูกเรือได้ไหม ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เขาถึงได้มีรหัสเปิดประตูนะ ให้ลูกเรือบนเที่ยวบินนั้นได้เปิดรหัสเข้าไปเพื่อที่จะนอนหลับพักผ่อนนะคะ แต่ถามว่าผู้โดยสารเนี่ยเห็นไหมเวลาที่ลูกเรือเขาขึ้นลงนะคะ เดินเข้าเดินออก เห็นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพื้นที่บนเครื่องบินก็เป็นแค่พื้นที่เล็กๆ พี่มิถึงบอกไงว่ามันไม่ได้เป็นความลับอะไรขนาดนั้นนะคะ เขาจะเห็นนะเวลาที่พี่มิขึ้นไปหรือว่าบางทีลงมาเนี่ยเปิดประตูยังชนกับผู้โดยสารเลยนะคะ เขายังถามว่าอยู่ขึ้นไปนอนเหรอบอกว่าใช่ แต่ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารขึ้นไปข้างบน Crew Rest ค่ะ ถามว่าเอ๊ะพี่มิแล้วจะได้นอนตอนไหน อ่า ได้นอนตอนไหนอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ purser นะคะ จะเป็นผู้รับผิดชอบทำตารางเวลาก็จะมีกำหนดเลยนะว่าเริ่มต้นเวลานี้จนสิ้นสุดเวลานอนเวลาไหนนะคะ ลูกเรือเขาก็จะมาเช็คเวลาของตัวเองนะ อีกทั้ง purser นะคะ ก็ยังต้องแบ่งกลุ่มลูกเรือด้วยนะคะ เป็นสองกลุ่มก็คือเซต A กับเซต B แบบนี้นะคะ เขาจะสลับกันขึ้นไปนอนพักนะคะ เวลาที่เซตนี้ขึ้นไปนอนพักเนี่ย อีกเซตหนึ่งก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้โดยสารนะคะ เดินเช็ค cabin ไม่สามารถที่จะขึ้นไปนอนหลับทีเดียวได้ทั้งหมดนะคะ จะต้องมีการแบ่งทีมกันค่ะ แต่ถ้าถามว่าจะได้ระยะเวลานอนนานแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆด้วยนะคะ มันก็จะมีเวลาโดยประมาณแหละ โดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ สอง ชั่วโมงขึ้นไปจนกระทั่ง สี่ ชั่วโมงกว่าๆ แต่โดยส่วนใหญ่จะไม่เกิน ห้า ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้มันก็มีปัจจัยนะที่ทำให้ purser นะคะ จะต้องทำตารางเวลา ปัจจัยแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ flying time หรือว่าระยะเวลาของเที่ยวบิน ถ้าเกิดว่าบินเที่ยวบินยาวๆ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ชั่วโมงแบบนี้แน่นอนละว่าเวลานอนนะคะ ก็จะมียาวนานมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเที่ยวบินที่ สิบ ชั่วโมง สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงแบบเนี้ยเวลานอนก็อาจจะสั้นลงมาค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ นั่นก็คือ passenger load หรือว่าจำนวนของผู้โดยสารค่ะ ถามว่ามีผลได้ยังไง มีผลมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารเต็มลำเนี่ย กว่าลูกเรือเขาจะทำงานบริการทำ service เสร็จนะคะ กว่าจะได้ขึ้นไปพักก็คือใช้เวลาในการทำ service นานนั่นเอง แต่ถ้าจำนวนผู้โดยสารน้อยลงนะคะ เขาก็จะทำ service เสร็จเร็วขึ้น ได้ขึ้นไปนอนพักเร็วขึ้นค่ะ ก็ทำให้เวลาในการนอนยาวนานมากขึ้นนั่นเอง และปัจจัยที่สามนะคะ นั่นก็คือประสบการณ์ของลูกเรือค่ะ ถามว่าทำไมถึงเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าหากว่าเป็นลูกเรือที่แบบบินมานานแล้วนะคะ มีประสบการณ์ในการทำการ service แบบเนี้ยเขาก็จะทำเสร็จเร็วนะคะ ผู้โดยสารเยอะแต่ก็คือปุ๊บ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 สามารถเสร็จได้เร็ว แต่ถ้าบินกับน้องๆใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการทำ service ช้าไปบ้างอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็คือปัจจัยที่ทำให้ระยะเวลาในการนอนพักผ่อนสั้นหรือยาวมากขึ้นค่ะ และคำถามที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือพี่มีก่อนขึ้นไปนอนเนี่ยอาบน้ำล้างหน้าหรือเปล่า โอ้โห ต้องบอกก่อนนะคะว่าเวลานอนเวลาพักเนี่ยมีโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการอาบน้ำเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบนเครื่องบินนะคะ ห้องน้ำบนเครื่องบินก็จะเป็นห้องน้ำประเภทแบบแห้งนะคะ ใช้ในการถ่ายหนักถ่ายเบาล้างหน้าแปรงฟันเท่านั้นเองนะ ไม่ได้มีไว้สำหรับการอาบน้ำค่ะ และในส่วนของการลบหน้าเนี่ยนะคะ พี่มิพูดได้เลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกเรือผู้หญิงนอนกันทั้งเมคอัพแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าการที่เราจะมาลบหน้าเนี่ยใช้เวลาไหนจะต้องตื่นขึ้นมาก่อน แล้วก็มาแต่งหน้าอีกครั้ง โอ้โห มันกินเวลาไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนรวมถึงพี่มิด้วยนะคะ เวลาที่ขึ้นไปนอนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ปล่อยผมแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ นอนแบบนั้นเลยนะ ตื่นขึ้นมาก็เราดูแลสุขภาพผิวหน้านิดนึงนะคะ ก็อาจจะซับมันแล้วก็ตบหน้าเบาๆ เติมลิปสติกก็พร้อมที่จะไปทำงานต่อค่ะน้องๆ หลายๆคนที่อยากเป็นแอร์สจ๊วตนะคะ มีความกังวลใจว่าพี่มีที่นอนลูกเรือบนเครื่องบินเนี่ย มันแคบแค่ไหนกัน หนูเป็นคนกลัวความแคบ ซึ่งก็บอกเลยว่าแคบนะคะ พี่มีอ่ะเวลาอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นสาวไซส์มินิไซส์เล็กไปเลยนะ เราเตี้ยกว่าเพื่อนนะคะ ดูไซส์เล็กกว่าเพื่อน แต่พี่มีก็ยังต้องต้องค้อมตัวนะคะ เวลาที่เดินใน Crew Rest นะคะ แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่นั่งเนี่ย ก่อนที่จะนอนอาจจะมีการถอดผมล้างลิปสติกบ้างนะคะ คือต้องบอกเลยว่าก็ต้องมีการแบบ คูๆตัวนะคะค้อมแบบนี้นิดนึงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเรือที่ไซส์ใหญ่ๆก็ทุกคนเจอปัญหานี้หมดนะคะแต่อยู่ไปอยู่มามันก็ชินนะคะเพราะว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่นอนมันก็ยังยังโอเคนะคะยืดแข้งยืดขาได้เต็มที่เลยนะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหไม่กล้านอนในที่แคบไม่กล้าใช้ชีวิตในที่แคบแต่อย่างที่พี่มิบอกอะค่ะเวลาที่เราชินกับมันเราก็จะอยู่ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่ทำงานเหนื่อยๆนะคะเหนื่อยกับการทำงานพอหัวถึงหมอนเนี่ยหลายๆคนก็คือแบบหลับป๊อกไปเลยค่ะคำถามถัดมาได้นอนเมื่อไหร่เอ๊ะแล้วลูกเรือเนี่ยเขานอนกันตอนไหนนะคะอย่างที่พี่มิบอกนะว่า purser จะเป็นคนทำตารางเวลานะคะการตัดสินใจของ purser เนี่ยเขาก็จะดูที่การทำ service เป็นหลักนะคะโดยส่วนใหญ่เที่ยวบินที่ได้นอนเนี่ยก็จะเป็นเที่ยวบินยาวๆเขาจะมีการเสิร์ฟอาหารร้อนอาหารหลักเนี่ยสองมื้อนั่นก็คือหลังเครื่องขึ้นแล้วก็ก่อนที่เครื่องจะลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานอนที่ purser จะจัดก็คือหลังจากที่ทำ service แรกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มปล่อยลูกเรือเซตแรกนะคะให้ขึ้นไปนอนพักอ่าพอระหว่างกลางเที่ยวบินนะคะเขาก็จะสลับกันนะแล้วก็ลูกเรือเซตที่สองขึ้นไปนอนพักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเหลือ service อีกอันนึงใช่ไหมคะก่อนที่เครื่องจะลงอ่ะก่อนที่จะเริ่ม service ที่สองเนี่ยแหละค่ะลูกเรือทุกคนจะต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมนะคะแต่งหน้าทำผมอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มทำ service ที่สองพร้อมๆกันค่ะเพราะฉะนั้นเวลาพักระหว่างเที่ยวบินก็คือระหว่างกลาง service เนี่ยแหละค่ะแต่ในช่วงอาหารหลักที่ต้องทำ service นะคะทุกคนจะต้องอยู่ทำงานร่วมกันค่ะจะได้เสร็จไวๆนะเพราะว่าถ้าทำเซตเดียวนะไม่ทันแน่ๆนะคะในอาหารมื้อหลักเนี่ยยังไงทุกคนต้องอยู่พร้อมกันแล้วก็พักในช่วงระหว่างกลางค่ะแล้วถามว่าลูกเรือเขาจะต้องพกอะไรเป็นพิเศษไหมเวลาที่ไปทำเที่ยวบินแบบต้องไปนอนแบบนี้นะคะพี่มิเองก็ต้องมีการเตรียมชุดนอนไปนะแล้วก็แน่นอนเลยว่าของกินนะคะดังที่จะเห็นว่าพี่มิในหลายๆคลิปก็จะเอาของกินขึ้นไปกินบนเที่ยวบินนะคะคือเราก็กินอาหารบนเที่ยวบินได้นั่นแหละเขาไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแต่ว่าจะกินอาหารบนเครื่องอย่างเดียวบางทีมันก็น่าเบื่อนะคะลูกเรือหลายๆคนเขาก็ดูแลตัวเองนะเอาอาหารของตัวเองขึ้นมากินเองนะคะเอามาแชร์กันบ้างซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยค่ะบางคนเนี่ยเขาก็ยังพกผ้าห่มพกหมอนของตัวเองมาด้วยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวเลยแล้วกันค่ะเวลาที่เราอยู่บนเครื่องบินนะคะบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างทำให้ผิวเราแห้งนะคะยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่ขึ้นไปนอนเนี่ยสำหรับพี่มินะพี่มิมองว่าผิวแห้งยิ่งกว่าเดิมนะคะเนื่องจากว่าเราจะดื่มน้ำน้อยลงค่ะถามว่าทำไมพี่มิถึงดื่มน้ำน้อยลงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเวลาปกติทำเที่ยวบินปกตินะพี่มิจะเก็บน้ำขวดลิตรติดตัวเลยนะคะก็จะดื่มอยู่บ่อยๆนะแต่เวลาที่มีเที่ยวบินแบบต้องขึ้นไปนอนพักนะคะมันทำให้พี่มิรู้สึกว่าไม่อยากจะลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะลูกเรือหลายคนเขาก็เขาก็เป็นแบบนี้นะก่อนที่จะขึ้นไปนอนเขาก็จะงดพกน้ำและของเหลวเขาจะไม่ดื่มกันแล้วนะคะเพราะว่าไม่อยากจะลุกขึ้นนะคะตื่นมาไปเข้าห้องน้ำมันค่อนข้างที่แบบเอาเวลามานอนดีกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตื่นขึ้นมานะพี่มิจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยผิวเราแห้งมากขึ้นนะคะปากนี่แห้งเลยนะต้องทาลิปมันอะไรแบบนี้นะคะหนักๆเลยนะหลังจากที่นอนพักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่มิก็ อัดน้ำเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็จะต้องลงออกมาจากที่นอนอยู่แล้วเนาะแต่ช่วงระยะเวลาที่นอนเนี่ยค่ะเรียกได้ว่าไม่ได้ดื่มน้ำเลยนี่นะคะ หากว่าเราเดินทางเป็นผู้โดยสารเนี่ยก็ควรจะจิบน้ำบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นเราจะรู้ตัวเองเลยนะว่าผิวมันแห้งมากๆนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเหตุนะพี่มิมองว่าลูกเรือหลายๆคนนะคะ จะติดนิสัยการดื่มน้ำเยอะๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบนเที่ยวบินอากาศมันแห้งมากค่ะ หากถามว่าพี่มิชอบการทำเที่ยวบินแบบนอนพักไหมการทำเที่ยวบินยาวๆแบบนี้ชอบไหมโดยส่วนตัวนะคะพี่มิชอบการทำเที่ยวบินแบบเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้นี่ถือว่ากำลังดีนะ อย่างน้อยเนี่ยนะคะ ลูกเรือก็มีเวลาได้ทำ service แบบเต็มที่เลยนะคะ มีเวลาได้นั่งพักนิดนึง ได้ทานอาหาร ได้นั่งคุยกันนะคะ จิบน้ำชงน้ำชาคุยกันไปเนาะ แล้วเวลาที่ผู้โดยสารเขาเดินทางเนี่ย หกเจ็ด ชั่วโมงถือว่าเป็นเวลาที่ไม่ได้ยาวนานมากนะคะ ก็จะรู้สึกสบายใจไม่เหนื่อยทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทั้งลูกเรือนะคะ คือไม่ได้นอนพักนะ หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะ โดยปกติถ้าเกิดว่าเครื่องเต็มลำเนี่ย ลูกเรือขึ้นมาทำ service นะคะ เสิร์ฟผู้โดยสารเสร็จ ส่วนใหญ่เขาจะทานครั้งเดียวนะคะ แล้วก็จะนอนพักยาวนะ พี่มิเลยมองว่าชอบนะคะ ที่จะทำเที่ยวบินประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมง เราเองยังไม่ทันเหนื่อยนะคะ เครื่องก็ถึงปลายทางแล้วค่ะ พี่มิก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ที่เคย request ขอกันมายาวนานตั้งแต่ที่พี่มิยังปฏิบัติหน้าที่เป็น แอร์โฮสเตส นะคะ วันนี้ก็ได้นำเรื่องราวมาเล่าให้ฟัง อย่างที่พี่มิบอกนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะ พี่มินำมาแชร์ มาบอกเล่ากันในจุดที่สามารถนำมาบอกเล่าได้นะคะ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้พี่มิแชร์ประสบการณ์อะไรอีก เกี่ยวกับสายอาชีพ แอร์โฮสเตส ก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ค่ะ วันนี้พี่มิไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย